วินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าเราจะมีแค่ 3 วัน แต่รู้สึกแบบพอใจชื้นขึ้น แม้ว่าวอลุ่มจะน้อยไปนิดนึงเนาะ
ใช่ ถือว่ายืนได้ดี
ที่บอกว่ายืนได้ดีเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟที่โค้ชวินโชว์คุณผู้ชมดู ยืนได้ดีเราดูจากอะไร
อันนี้จอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นเหรอครับ
โอเค ยืนได้ดีเนี่ยอันเนี้ย เคยเป็นกรอบที่คุยกับพี่จอยไว้เนาะเมื่อวีคที่แล้วว่าวันนั้นน่ะที่เปิดจากสงกรานต์มาใหม่ๆอ่ะแล้วต่างประเทศลงกันอ่ะ เราไม่อยากให้หลุดโลนี้เนาะ อ่ะแล้ว ผมก็บอกเฮ้ยถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยขอให้มันยืนในกรอบตรงเนี้ยกรอบเหลืองโซนเนี้ย happy หมด เรา happy หมดถ้ามันยืนตรงนี้เพราะว่าเราอิงจากชุดสวิงนะครับ
ค่ะ
เราอิงจากชุด
คราวที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมเพิ่งคุยกับโค้ชวินไปเมื่อวันพุธที่แล้ว บอกว่าเราเห็นชุดสวิง2ชุด
อ่ะ
ที่เราไม่อยากให้เห็นชุดทางซ้ายเกิด แต่เราอยากลุ้นให้ชุดทางขวาเกิด
ใช่ แล้วมันก็ไม่เกิดสักชุด <laughs>
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแหมแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการลุ้นต่อ
คือจริงๆเนี่ยมันมีชุดนี้เนาะที่มันเกิดไปละแล้วก็วันนั้นอ่ะลุ้นอยู่ว่าไม่ให้หลุดก็คือ ชุด swing buy ชุดนี้ มันเกิดไปละแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าเราไม่อยากให้มันหลุด C เพราะว่าเราจะโดน stop ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าตลาดยังมีน้ำใจกับเราบ้างนะครับลงมาแบบแค่นี้ ลุ้นๆเสียวๆแล้วก็กลับขึ้นไปได้กลับไป sideway ในกรอบเดิมอันนี้ถือว่า happy ถือว่าดีเลยกับสภาพตลาดช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดูเนี่ยพอเรามาดูเนี่ย ตรงจังหวะที่เขา sideway เนี่ย volume การซื้อขายเป็นยังไงผมให้ดูนิดนึง
มีวอลุ่มไหม
มี นี่ จังหวะที่เขา rebound มารอบแรกเนี่ย volume เนี่ย ขอโทษมูลค่าเนี่ย value เนี่ยยังเป็น net sell อยู่นะครับลบ90ลบประมาณ 90,000 เล็กน้อย ตลาดขึ้นนะแต่เป็น volume ขาย รอบแรกเนี่ยมันเลยไม่ไปมันเลยออกข้าง ฟังดูแปลกว่าตลาดขึ้นแต่ volume net เนี่ยยังเป็น volume ขาย ตลาดไม่ไปก็เลยออกข้าง
ซึ่งพอเราเห็นวอลุ่มที่มันติดลบปุ๊บอ่ะ เราก็ไม่ควรเปิดลองถูกไหม
ใช่ ใช่ก็ถือว่าสมเหตุสมผล กับมูลค่าการซื้อขายที่มันโชว์อยู่นะกราฟตรงนี้นะครับทีนี้พอเราสะสมมาเรื่อยๆจนถึง ปัจจุบัน กลายเป็นว่าเฮ้ยจาก volume ขายที่ลบ 90K กลายเป็นมูลค่าที่กลับมาซื้อ63ล้าน
ค่ะ เท่ากับว่าเขาซื้อไป
ก็
73 ล้านนะ เพราะมันใช่ป่ะ 90
ใช่มันประมาณตรงนี้ก็คือประมาณแบบหลักนี้พี่ 90K ก็ประมาณ 90,000 ก็อยู่ประมาณนี้ อยู่จุดทศนิยม ก็ถ้ากับซื้อมา60กว่าล้าน ก็มูลค่าระดับเนี้ยประมาณ60กว่าล้านอ่ะเป็นมูลค่าที่พอให้ลุ้นเบรกขึ้นไปได้เพราะว่าเมื่อเทียบกับ high เก่าที่อยู่ลบเป็นมูลค่าขายแต่ว่า high ใหม่เนี่ยเป็นบวก63ล้านซึ่งถือว่าค่อนข้างมาก ขออย่างเดียวเลยคือภาพเดิมเลยครับห้ามหลุด low ตรงนี้ไม่งั้นมันจะโดน stop
โค้ชทำไมโค้ชวัด ทั้งกรอบล่ะโค้ชเมื่อกี้นี้เราเห็นที่ลบ90ล้านที่กรอบที่มันเป็นช่วงขึ้นใช่ไหม
ครับ
กับช่วง sideway เราไม่ได้วัดแยกกันเหรอเราวัดทั้งก้อนเหรอคะ
ใช่เพราะว่าผมคือเวลาเรามองเราจะมองเวลาเรามองอะครับเราจะมองเขาเล่นเป็นขาอันนี้ก็คือหนึ่งขาอันนี้ก็คือหนึ่งขา ฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเกิดยังไม่หลุด low ตรงเนี้ย เราจะมองว่าการ rebound ขาเนี่ยยัง rebound ไม่จบ ก็คือทฤษฎีดาวง่ายๆฉะนั้นเนี่ยพอทฤษฎีดาวยังไม่จบอะครับก็คือยังตามไปเรื่อยๆต่อ สิ่งที่ผมระวังแล้วก็กลัวอย่างเดียวคือสมมติตลาดลงมาอย่างนี้ใดๆไม่รู้นะแล้วขึ้นมา test high อีกทีตรงนี้ลบ90เนาะตรงนี้บวก 63M ขึ้นมาอีกทีเนี่ยอาจจะบวกสัก
<laughs>
20M ใดๆภาพเดิมที่เคยเจอที่ เปิดให้ดูตลอดอะคือพอมันเทียบ
ค่ะ
high ปุ๊บแล้วมูลค่าเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือแรงซื้อมันลดลงอันนั้นน่ะคือจุดที่เราต้องกังวลว่า มันมีโอกาสที่จะเป็น fail break แล้วก็กลับตัวลงไปภาพเดิมเลยที่เราเคยเจอกลัวภาพนี้มาก มันเลยทำให้เราต้องตามตลอดว่าตั้งแต่เขาเล่น low มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ย position ในมือหรือตลาดใดๆเขามองยังไงกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คือยังเป็นภาพบวกอยู่
แปลว่าถ้าเขาจะ sideway ออกข้างๆไปเรื่อยๆ volume ซื้อควรจะต้องเพิ่มขึ้น
ใช่ควรจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ควรจะยก high ให้ด้วยก็จะดีมากเป็น sideway up ก็จะดี
ควรจะยก high เพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะถ้าเขายก high เพิ่มขึ้นแล้วไม่ไป ไหลกลับลงมามันจะกลายเป็นสวิงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อีกชุดหนึ่ง
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นสวิงขาลง
อยาก ใช่ ก็จะกลายเป็น X ถูกต้องเลยพี่จอย
อันนี้ใช้ time frame ไหน
ภาพไวมาก
time frame 1ชั่วโมงนะคะ
อันนี้คือภาพใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าสีก็อาจจะสูงหน่อยเพราะว่าพอมันตรงนี้ขาเนี้ยมันไกล
ค่ะ
ขา XA มันไกล
อันนี้ดูสวิงชุดนี้แต่ว่าโค้ชพอไปดูในรายสัปดาห์ POC มันยกขึ้นสวยนะ
สวยครับ
ไว้ใจไม่ได้หรอ
ก็ถามว่าตอนนี้ตลาดติดอะไรเนาะถ้าเรามาดูเนี่ยตรงเนี้ยในชุดขานี้จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันคือ
ค่ะ
POC อยู่ที่มา test อยู่แล้วมันยังไม่ผ่านขออภัยมือไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวฝึกตีเส้นใหม่แล้วเดี๋ยวมาเข้ารายการรอบหน้าจะพยายามตีให้ตรง
<laughs> ติด POC
เนี่ยเราจะเห็นว่ามันติด high นี้อยู่เนาะติดก้อนนี้อยู่ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เบรกตรงนี้ไปได้มี new high จากรอบที่แล้ว ถามว่ามีโอกาสไปไหนก็ตรงนี้เลยครับ 744 745 ในซีรีส์
อืม
M ลุ้นๆวันนี้ขอ break high
อ่ะ อ่ะ
เพื่อขึ้นไปข้างบน
ดูจากกราฟที่โค้ชวินโชว์คุณผู้ชมดูเราค่อนข้างจะ bias ไปในแง่ของการ long ถูกไหม
ครับใช่
อ่ะเราต้องหาเหตุผลมาประกอบอีกคุณผู้ชมจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วโค้ชวินเอา POC ที่มันเป็นรอบ 25 วันกับ 200 วันให้เราดู ตอนนั้นเราเริ่มเห็นหุ้นเบรก
ตัวนี้เนาะ
ขึ้นมาพอบ้างบ้างต้องบอกว่าบ้างแต่เนี่ยพอดูสัปดาห์นี้สิ ดูเยอะขึ้น
เยอะขึ้นครึ่งครึ่ง
ดูเยอะขึ้นเยอะ
ครึ่งครึ่งเลยนะ
อืม
25 วันเริ่มฟ้องว่าฟื้นตัว
แล้วมันเป็นฟื้นตัวที่มันจะอยู่ปลายแท่งข้างบนน่ะมันไม่ได้อยู่แบบปริมๆลงมาแล้วห่างยาวๆเนาะ
ใช่มันมีหมายความว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นพวกนี้ เนี่ยหลายตัวมีแรงซื้อกลับเข้ามา
และแม้ว่าตัวที่ยังแดงอยู่ก็แบบเป็นแดงตรงกลางแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่รังข้างล่างเหมือนวีคที่แล้วอ่ะ ใช่ครับ ความหวังหมู่บ้าน
200ละคะ200เริ่มเห็น <laughs> เริ่มเห็น แววดีขึ้นไหมอ่ะ200ก็ดูดีขึ้นนะ
200 อาจภาพอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยแต่ว่า
อืม
ก็คือ เริ่มกลับมาในโซนที่ไม่ ภาษา RSI ก็คือ overbought เนาะกับ oversold ก็เริ่มกลับมาในโซนที่
ค่ะ
ปกติแล้ว ก็รอให้ค่อยๆ rebound กลับขึ้นมาเพราะว่าแรงขายอาจจะยังอยู่ข้างบนอยู่
อืม
ก็คือ POC เขาอาจจะสูงหน่อยใน200ทำให้เมื่อราคาปรับตัวลงมามันเลยยังต่ำ POC ก็อาจจะต้องรอออกข้างแล้วเดี๋ยวพอออกข้างปุ๊บสะสม
อ่ะ
POC เขาจะย้ายลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวภาพมันจะเริ่มดูดีขึ้นครับ
ค่ะ เราเห็นภาพทั้งหมดเห็นการอ่านตลาดของโค้ชวินไปแล้วถ้าเป็นกลยุทธ์ล่ะสรุปเป็นกลยุทธ์ล่ะคะโค้ช เช้าวันนี้
สรุปเป็นกลยุทธ์ตอนนี้อาจจะต้องให้น้ำหนักการย่อลองเป็นหลักในระยะสั้นนะครับ
อืม
ก็คือแผนเดิมก็คือเราไม่อยากให้ตัวของ ซีรีส์ M นะครับหลุด ต่ำกว่า C จุดนี้คือ711อยากให้แย่สุดคือสะสมในกรอบเหลืองตรงนี้ได้แล้วก็ เน้นเล่น fail break ก็ได้ครับพี่จอยคือถ้าหลุดกรอบเหลืองลงมาแล้วกลับขึ้นไปยืนเน้นหน้า long เพื่อเล่นขึ้นไปหา725
อืม
เท่านี้ก่อนแล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ลุ้นขึ้นไปหา745กลยุทธ์ง่ายมาก เวลาเจอกรอบ
ชุดที่เราเห็นชุดสวิงที่โค้ชตี A B C เนี่ยค่ะจริงๆมันทำกำไรไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหม
ถูกต้องครับมันคือชุดนี้ นี่มันคือการนี่มันคือ730ตรงนั้นย่อปุ๊บลงมากรอบกลางแล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไปเบรกขึ้นไปต่อ
อืม
ก็ลุ้นตามแนวนี้ก็ได้ถ้าใครจะเล่นสวิง
ค่ะ อันนี้นะเป็นภาพที่ เราวางแผนไว้ตั้งแต่ที่แล้วแล้วมันเกิดขึ้นนะคะ วันนี้สิ่งที่เรามองคือเรา bias ฝั่ง long ก็คือรอให้มันย่อแล้ว long ขึ้นไป มันจะมีเหตุอะไรไหมที่ทำให้สุดท้ายแล้วเราต้อง stop loss เมื่อกี้โค้ชบอกไปแล้วแต่อยากให้โค้ชย้ำอีกที
เหตุอะไรไหมก็คือถ้าเกิดว่าพูดตามกราฟทางเทคนิคก็คือไม่สนใจ เขาเรียกอะไรอะข่าวหรือปัจจัยใดๆ
อืม
ราคาหลุดบอกให้เรา stop เราก็ stop แค่นี้เลย
อืม
แบบไม่ต้องอะไรเลยอย่าคิดเยอะ
ไม่เพราะว่าต้องบอกต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเทรดปุ๊บแล้วเรา bias ฝั่ง long อ่ะ มันจะคิดเยอะนะ
แบบว่ากลัวนู่นกลัวนี่ภาษีก็ยังไม่เรียบร้อยจีนก็ตีกับอเมริกา
<laughs> เอออ่ะนี่เป็นในส่วนของ SET 50 ขอดูหุ้นใหญ่สัก 2 ตัวแล้วกันเขาขอดูเดลต้ากับ Advance ว่าตอนนี้มีพลังสะสมแล้วหรือยังนะคะ
ได้ครับ อย่างเคสเดลต้าเนี่ยถ้า จะเบรกขึ้นไปได้ เราจะเห็นว่า มันจะมีก้อนนี้อยู่ นะครับที่71 71 75ประมาณไม่เกิน72ตอนนี้เดลต้าเขาติดต้านตรงนี้อยู่ ถ้าผ่านต้านตรงนี้ไม่ได้ค่อยมองขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวผมหาแนวใกล้ๆให้ก่อนเพราะว่าจะกลับขึ้นไป150ก็
อืม
SET ก็คงกลับขึ้นไป1,800
อืม
อืม มันจะมีไม่ไกลเท่าไหร่ คือคิดว่ากรอบเนี้ยที่เขาลงมาสะสมอ่ะ น่าจะเป็นกรอบนี้ก่อน แล้วก็ อีกทีก็115แต่ขึ้นไปปิดแก็บก็ SET 1,200กว่าน่าจะได้
อืม
แต่ว่าระวังโซนนี้หน่อยก็ดี เพราะว่าเขาเหมือนเขามาสร้างก้อนเนี้ยข้างล่างก้อนหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะขึ้นไปได้เขาต้องผ่านกรอบตรงนี้ไปให้ได้ก่อนถึงจะได้
คือเราอาจจะต้องรออีกขาหนึ่งไหมโค้ช
ใช่ครับ ต้องรอ
เออให้มัน overlap ลงมาแล้วเด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ประมาณอย่างนี้ ภาพนี้สวยสุด แล้วก็เล่นง่ายสุด
อืมอันนี้สำหรับเดลต้าแอดวานซ์ล่ะค่ะ
แอดวานซ์ยังอยู่ในกรอบครับ ลงมาหาแนวรับที่ตรงเนี้ยก้อนเนี้ยแล้ว rebound เลย แล้วก็กลับขึ้นไปในกรอบเหลือง เล่นขึ้นไปหาตรงเส้นแดงก็คือ center แล้วก็พักอยู่ตรงนี้ ก็คิดว่า sideway ตอนเนี้ยกรอบล่างแอดวานซ์อยู่ที่ 270 271 กรอบกลางอยู่ที่ 282 แล้วก็กรอบบนที่ 293 ฉะนั้น ถ้า ผ่าน 282 ไปได้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบประมาณ 292 293 ครับ แต่ถ้าไม่ผ่านก็ ตรงนี้ เล่น sideway กรอบบน ไม่น่ามีอะไรละแอดวาน
โค้ชที่มันเด้งมาขาล่าสุดมันทำลายกรอบที่เป็นสวิงขาลงไปแล้วหรือยัง
เด้งมาขาล่าสุดคือชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ชุดนี้ ตรงนี้พอมองพอเป็น sideway อ่ะพี่จอย อันนี้ก่อนคือยังไม่อยากให้มองสวิงขาไม่อยากให้มองสวิงขาลงเพราะว่าหนึ่ง เทรนด์ของ Advance มันเป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับ
อืม
สองคือพอขึ้นมาตรงเนี้ยเราเห็นกรอบชัดเจนว่าตรงเนี้ย มันคือกรอบ sideway ของ Advance ฉะนั้นถ้าเกิด Advance จะเล่น short ได้ในกรณีเดียวคือ fail break ข้างบนกรอบเหลืองตรงนี้เท่านั้น ไม่อยากให้มองชุดนี้
อืม
แล้วเล่นลงมา
อืม
ถามว่ามีโอกาสเกิดไหมมีแต่ว่าด้วยเทรนด์ที่เขาขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็ sideway ออกข้าง อย่างน้อยเทรนด์มัน sideway ไม่ใช่ downtrend แต่
อืม
ถ้าหลุด260ตรงนี้ไป จะหาจังหวะ short เพื่อเล่นลงมาอย่างเงี้ยเล่นได้ครับจะปลอดภัยกว่าสำหรับขา short
อืมค่ะ เมื่อกี้นี้มีใครฟัง ย่อลองทันไหมเพราะว่าเปิดตลาดมาอยู่ที่728 <laughs> เปิดมาแบบว่า ให้เราคิดกลยุทธ์เลย ทันไหมคะคุณผู้ชมทันไหมอ่ะย่อลอง step แรกอยู่ที่เท่าไหร่คะโค้ช
728อ่ะให้ลงมาถึงตรงนี้เลยเท่าไหร่นะ 725
<laughs> ค่ะ
มาตรงนี้เลยมา เนี่ยตรงนี้ปัก X ตรงนี้ย่อ A ขอเด้ง
อ่า
B ลง C
ค่ะ อ่ะไปทำแผนการคุณผู้ชมตลาดเปิดแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันสำหรับวันทำการแรกของสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ขอบคุณโค้ชวินมากค่ะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ